สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ
อ่ะคุณเต้เรื่องราวสองสัปดาห์ที่ผ่านมาไปยังไงบ้างคะหลังจากถูกงดออกอากาศไป
อ่า
เรียกว่าถูกระงับ
<laughs> เศร้า เศร้าใจเพราะว่าเอิ่มกำลังติดเลย กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ถึงกำลังถึงเอ่อตอนที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กำลังพีคเพื่อที่กำลังจะจบด้วย เพราะว่าซีซั่นนี้มีแค่แปดตอนเท่านั้นเองครับ
อืม
ใช่ แล้วก็อยู่ดีๆก็ถูกระงับไปโดย โดยกระทันหัน
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้รถไปเคลียร์ยังไงไปจัดการไปแก้ปัญหายังไงฮะ
ก็เอิ่มเป็นการจริงๆแล้วจริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีทั้งสิ้นนะครับเอิ่มเป็นการร่วมมือกันทำงานเกิดขึ้นมาใหม่ ตอนนี้เป็นการร่วมมือกันทำงานเกิดขึ้นมาใหม่เอิ่ม
อ่าอ่า
<laughs>
เพลงครับ
หรือหรือว่าเมื่อกี้คุณเต้จะร้องตาม
เออจะร้องตามจะร้องตามเลย
อ่าฮะอ่ะเอาไปฮะ
เออ ก็ เอ่อถามว่าเอ่อเกิดอะไรขึ้นนะครับบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างเกิดขึ้นมาดีแล้ว อะไรที่เกิดขึ้นแล้วผิดพลาด ก็เอ่อเราก็ยอมรับผิดแล้วก็นำมาแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับเอ่อในสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องร่วมกันทำให้เกิดขึ้นเอ่อมาใหม่ก็เกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้น นั่นคือการปรากฏการณ์การร่วมมือกันทำระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือการทำงานระหว่างเอ่อบริษัทกันตนาซึ่งเป็นบริษัท Entertainment กับทางสบส
ค่ะ
สบส ซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุข ก็เอ่อเกิดการร่วมมือกันทำงานขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดเอ่อการฉายได้ต่อไป
อืม
ในเสาร์นี้
นั่นก็คือการเราต้องไปปรับแก้แก้อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับในส่วนของอีก่สี่
เอ อ
อี พี ที่เหลือ
ก็กระทงเดิมคือการทำให้ผิดธรรมเนียมประเพณีแพทย์ไทยและการประสงค์ต่อทรัพย์เนาะ
อือฮึ
เอ่อเราก็เอ่อมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้เอ่อมีการลดทอนส่วนที่ผิด เอ่อจรรยาบรรณแพทย์ไทยลดลงขึ้นมาคือไม่ชมกันเองเยอะเกินไป
อืม
นะครับชมกันเองไม่ได้
อืม
เออ แล้วก็เอ่อ แต่เอ๊ะทำไมชมคนอื่นได้ก็ไม่รู้
เอา
<laughs> เออไม่หรอกชมคนอื่นก็อาจจะไม่ได้เอ่อเอ่อชมกันเอ่อแล้วก็แล้วก็ เอ่อ เอ่อ แล้วก็ เอ่อมีการแยกระหว่างเรื่อง ความเชื่อนั่นก็คือเรื่องหมอดู
อืม
นะครับเอ่อกับเรื่องแพทย์การแพทย์ไทยให้อยู่ห่างกันมากขึ้น
อืม
ครับแต่ว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปแบบของการทำงาน
อืมอันนี้คือต้องถ่ายใหม่หรือว่าแค่ในการตัดต่อหรือว่าในเทค
ครับ การตัดต่อเทคนิคการตัดต่อแล้วก็มีการส่งให้ทางสบสเนี่ย ตรวจทุกทุกเทป
อืม
นาทีละร้อยบาทนะ
อืม
อืมเขาตรวจเนี่ย ต้องมีต้องมีเสียค่าค่าค่าตรวจด้วย
เสียเป็นนาที
<laughs> เป็นงบประมาณแผ่นดินใช่ก็ ถือว่าเป็นการทำงานร่วมมือกันเกิดขึ้นใช่แล้วก็ส่วนไหนที่เราทำผิดเขาก็ปรับ ปรับปรับเราด้วยนะปรับอีก
อ่าฮะ
อีก แล้วแต่ว่ากี่หมื่นบาท
อืม
แล้วแต่ แล้วแต่เทปว่าถ้าเราทำผิด เราก็จะโดนปรับ อีก
ก็ตรวจแล้วปรับอีกเหรอ
ถ้าทำผิดก็ตรวจก็ก็ก็โดนปรับอีก
เอาหมายถึงว่าปรับเป็นจุดหรือว่าเป็น
ปรับเป็นจุดปรับเป็นจุดปรับเป็นจุดจุดไปก็ไม่เป็นไรเงินหลวง
อืม
ประชาชนต่อไป ถือว่าถือว่าเป็นการทำงานร่วมมือกันที่เราเองก็ใหม่ด้วยเป็นผู้ผลิตใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้ามาทำในเรื่องของการแพทย์ไทย
อืม อืม
แต่เราอยากจะอธิบายว่าวัตถุประสงค์ในการทำงานของเราคือหนึ่งเพื่อ entertainment แน่ๆนะครับ สองคือมีคนทำรายการแบบนี้มาก่อนไม่ใช่เราเป็นคนแรก
ค่ะ
แน่นอนเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันทำได้
ค่ะ
นะครับข้อสามสำคัญมากที่สุดก็คือการเชิดชู แพทย์ไทย
ค่ะ
ว่าเป็นแพทย์ที่เก่งที่สุดในโลก แล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับแล้วก็คิดว่าอยากให้เงิน
ค่ะ
เงินหมุนสะพัดในประเทศไทย
อืม
ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ประกอบกับ ตอนนี้ คนที่เขียน กฎ กติกามารยาท ในอดีตเนี่ย ไม่อยู่แล้ว
อืม
แล้วคนที่อยู่ในปัจจุบันก็ไม่รู้จะปรึกษาหารือกับใคร
อืม
อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน รูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่ง ข้อนี้เป็นสิ่งที่ทำให้การทำงาน ร่วมกันครั้งนี้ทำให้ กระจ่างขึ้นมาว่าอ๋อ เอ่ออาจจะต้องมีการ ปรับตัวในการทำงานของ ยุคที่เปลี่ยนสมัยไป
อืม
มากขึ้น
อันนี้การทำงานร่วมกับกสทชอยู่หรือเปล่าครับ
เอ่อมีการทำงานร่วมกับกสทช.อยู่ไหม มีการทำงานร่วมกับกสทช.อยู่แต่ว่ากสทช.ต้องฟังสบส
อือฮึ
เพราะสบส จะเป็นคนอนุมัติให้ออกอากาศหรือไม่ออกอากาศอยู่ที่สบสเพราะเป็นคนตรวจ เป็นถือว่าสูงสุดของทาง ไม่ใช่แพทยสภาแพทยสภาแยกออกมาอีกต่างหากนึงแต่ว่าอันนี้เป็นกระทรวงสาธารณสุขซึ่งสบสอยู่ในภายใต้กระทรวงสาธารณสุขซึ่งใหญ่ที่สุดควบคุมการโฆษณาต่างๆของการแพทย์
อือฮึ อื
เพราะฉะนั้นถ้าเขาดูแล้วเขาบอกว่าผ่านได้
ม
นะครับโดยที่ดูดู เอ่อดูแล้ว เอ่อ เสียค่าดูแล้ว เอ่อเสียค่าปรับแล้ว
อ่า
เอ่อได้เลขทะเบียนแล้ว
อ่าฮะ
เอ่อ ผ่านขั้นตอนทุกอย่างแล้วตามถูกต้องตามประเพณีแล้ว
อืม
สามารถนำไปออกได้โดยที่ ถือว่าไม่ผิดแล้ว
อืม
แปลว่าช่องก็ต้องให้ความร่วมก็ต้องก็ต้องให้ความร่วมมือกับกันตนาด้วยว่า ไม่ผิดแล้ว
อืม
ตอนนี้ ช่องอาจจะยังเกรงใจกสทช.อยู่นิดหน่อย
อืม
นิดหน่อย คิดคิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่า มีการเปลี่ยนแปลงของ วาระหน้าที่ ข้างใน ซึ่งเป็นเรื่อง politics ซึ่งเราเราไม่อยากยุ่งในเรื่องนั้น เมื่อเช้านี้คุณพ่อโทรมาสั่งแต่เช้ามากเลยว่าลูกวันนี้ไม่ต้องเปิดประเด็นใหม่ <laughs>